วันนี้ผมจะมาทำ challenge สนุกๆกันครับ เมื่อใดก็ตามที่ผมสามารถลงจอดที่สนามบินแห่งนี้ได้ ทัศนวิสัยนั้นก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ซึ่งสนามบินที่ผมจะมาทำการลงจอดในวันนี้ก็คือสนามบินแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นหนึ่งในสนามบินที่ลงจอดยากที่สุดในประเทศไทย และในการทำ approach นั้นก็ไม่ใช่ว่าทำกันง่ายๆ เนื่องจากว่าพอถึงจุดที่มีชื่อว่า แอป บอกแล้วนั่นหมายความว่าเราต้องเลี้ยวเครื่องไปหาที่รันเวย์ หมายความว่าเราก็ต้องใช้สายตาในการหาสนามบินนั่นเอง เราสามารถใช้อุปกรณ์ในการช่วยอะไรก็ได้นะครับ แต่ขอให้อยู่แค่ในห้อง cockpit อย่างเดียว มาดูกันว่าผมจะสามารถรอดจาก challenge นี้ไปได้ไหมก็ไปติดตามรับชมกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็โฮอยู่ที่จุดดันพูนะครับ ตอนนี้เรามีทัศนวิสัยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดเก้า กิโลเมตรนะครับผมแม่ทัศนวิสัยประมาณนี้ น่าจะเห็นตั้งแต่ตัวเมืองแม่ฮ่องสอนไปจนถึงเชียงใหม่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการ descend ตามตัวโปรไฟล์เลยนะครับผม ซึ่ง descend ไปที่ความสูง สองพันเจ็ดร้อย เนาะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของแม่ฮ่องสอนหน่อยนะครับ แหมมีแต่ภูเขาเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่เห็นหมู่บ้านเลยนะครับ นี่แหละครับคือความยากของสนามบินแม่ฮ่องสอนเนาะ คือมันก็ต้องเลาะตามเขาไปแหละ ถ้าตอนที่แบบเห็นชัดอย่างเงี้ยครับ ไม่มีพวกหมอกอะไรพวกนี้เนาะ มันก็ลงง่ายแหละ แต่เมื่อไรก็ตามที่มันมีหมอกนะครับ เมื่อนั้นแหละครับบรรลัยแน่นอน เนี่ยเราก็มองหาสนามบินก่อนเนาะ คือ X-Plane นะครับ มันไม่สามารถกดหาสนามบินได้เหมือน สองพันยี่สิบ เนาะ คือ สองพันยี่สิบ เนี่ยมันจะมีปุ่มที่เป็นแบบว่า Spot View ป่ะ ที่แบบเวลากดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะหันไปหาสนามบินที่ใกล้ที่สุดเนาะ แต่ X-Plane มันไม่มีนะครับ มันเลยทำให้ความยากมันยากกว่า สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับ อ่า เหมือนตรงนั้นจะเป็นสนามบินป่ะ นั่นน่ะทุกคน นั่นน่ะเห็นป่ะ เออ ไอ้ถ้ามันเป็นพื้นที่โล่งๆอย่างนั้นนะครับ นั่นแหละครับคือสนามบินเนาะ ตอนนี้คือผมอัดตอนกลางวันเนาะ ถ้ามีเสียงเข้าไปอย่างเช่นอันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าได้ยินกันหรือเปล่าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าบ้านตรงข้ามเขาทำงานนะครับผม โอเค gear down ครับผมนะ Gear down เดี๋ยวคา flap ทูไว้ก่อน Landing Light on ครับ flap ทรีครับ Speed Brake เก็บ Spoiler Arm ครับ ทำไมเหมือนรู้สึกว่ามันจะมาไม่ stabilize approach เลยเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวอันนี้ถือว่าเป็นแบบซ้อมมือไปก่อนมันยังง่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวจะได้ปรับไปในช่วงหลังๆเนาะ ช่วงที่มันแบบเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ Speed check flap full cabin crew prepare for landing นะสนามบินอยู่นู่น พยายามอย่าละสายตาจากตัวสนามบินเป็นขาดนะครับ บอกเลยว่าถ้าละสายตาจากสนามบินนี่มีสิทธิ์ที่จะพลาดสูงนะครับ จริงๆ ถ้าเราเห็นสนามแล้วเนี่ยครับทุกคนเราสามารถแบบ visual เข้าไปลงได้เลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอเค งั้นผมขออนุญาต visual เลยนะครับผม Flight Director on Bird on แล้วก็ set runway heading นะครับผม runway track หนึ่งศูนย์ห้า เซตไป เดี๋ยวเราทำการเข้าไปเลยนะครับ โอเค เครื่องมันร้อง terrain เนาะ เราสามารถมาปิดปุ่มข้างบนนี้ได้เนาะที่เป็น terrain แค่นี้มันก็จะหายไปแล้วนะ ต้องปิดตัว เอส วาย เอส ด้วยเนาะ ตัว terrain มันก็จะไม่ร้องแล้วนะครับหรืออันนั้นคือรันเวย์ใช่ป่ะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนเพื่อความชัวร์ ใช่นะครับ รันเวย์อยู่นี้ อ่ะ แสดงว่าเรามาต่ำไปนิดหนึ่งนะครับ นี่อารมณ์เหมือนมาลงพาโลนะครับ แต่เป็นพาโลสาขาไทยแลนด์ อืด อือได้อยู่ครับ Spoiler Reverse Green Decel ครับ เราไม่ต้อง vacate runway เนาะเราจอดตรงรันเวย์เลยนะครับ แต่ถือว่ารอดนะครับสำหรับในส่วนของทัศนวิสัย หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าในโลกจริงนี่เผลอๆในโลกจริง ทัศนวิสัยขนาดนี้ไม่มีนะครับ โอเค ก็ถือว่ารอดกันไปนะครับ แล้วก็ใช้ระยะเบรกที่ค่อนข้างสั้นอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าแบบผมเลย touchdown zone ใหม่นิดหนึ่งนี่ก็น่าจะสบายวิวอยู่นะครับ โอเค ถึงเวลาที่เราต้องมาลดทัศนวิสัยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาเหลือสักประมาณ สามสิบ กิโลเมตรก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไป spawn ที่แดนปูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมลดทัศนวิสัยเหลือ สามสิบ กิโลเมตรแล้วนะครับ ซึ่งจะสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่ามันมีหมอกเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้บอกเลยว่า สามสิบ กิโลเมตรหมอกมันยังหนาขนาดนี้แล้ว สิบ กิโลเมตรมันจะขนาดไหนนะครับ ไม่ต้องไปถึง ห้า กิโลเมตรหรอกครับ แค่ สิบ กิโลเมตรนี่ผมว่าเผลอๆหืดขึ้นคอแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราก็มาลดระดับกันนะไปที่ สองพันเจ็ดร้อย เหมือนเดิมเลย Minimum Descent Altitude นะครับอ่ะผมลืมกดออกจากโฮเดี๋ยว direct ไอ้นี่เลยแล้วกัน M ตักนะครับปึ๊บนี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สามสิบ กิโลเมตรนะครับจะรอดไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะรอดแหละนะครับคือมันไม่ได้แบบว่าเนี่ยทุกคนเห็นปะมันยังเห็นถึงตรงนั้นอยู่เลย คือถ้าเห็นอยู่ตรงนั้นนะครับแสดงว่าสนามบินอะถ้าเราบินอยู่แถวๆนู้นแล้วครับแถวๆอ่าช่องเขาตรงนี้ครับผมว่าก็น่าจะเห็นสนามบินนะโอเคระหว่างนี้เรามองหาสนามบินครับเราหาเจอหรือไม่เหมือนจะยังไม่เจอนะแต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยช่องเขาเนี่ยครับผมว่าอยู่ในช่องเขานี้อย่างแน่นอนแหมนี่ขนาดทัศนวิสัย สามสิบ กิโลเมตรนะเนี่ยยังขนาดนี้ สิบ กิโลเมตรนี่เผลอๆไม่น่าจะรอดเลยโอเคนั่นไงผมเห็นสนามบินแล้วนะครับนี่อย่างจริงๆอันนี้ผมก็สามารถทำท่าเดิมได้เลยนะก็คือสามารถลงไป Visual ได้เลยงั้นผมขออนุญาต Visual นะขอทำท่าเดิมเลย Auto Pilot Off ครับ Flight Director Off Bird On Set Runway Track Runway Track หนึ่งศูนย์ห้า นะครับผมไปกันเลย โอเค ผมยังเห็นสนามบินอยู่เนาะนั่นน่ะโอเค Speed Brake Arm ครับ Spoiler Arm Cabin Crew Prepare for Landing ผมว่าผมได้เทคนิคแล้วผมว่าถ้าเราบินฝั่งเนี้ยทุกคนมันจะมองเห็นสนามง่ายกว่าไหมถ้าบินฝั่ง เอฟ โอ อะแล้วลองกลับไปนั่งกัปตันเห็นป่ะคือตรงที่นั่งกัปตันอะไอ้ตรงผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอะมันบังเว้ยแต่ถ้าเกิดมานั่งฝั่งเนี้ยครับมันจะเห็นสนามบินได้ชัดกว่าเอ้ยผมว่าเราสามารถใช้วิธีนี้ได้นะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับเพราะว่าสนามบินมันอยู่ด้านซ้ายเนาะเดี๋ยวปิด terrain ก่อนเดี๋ยวมันร้องอีกนะครับปึ๊บปึ๊บ นี่เราเลี้ยวตามถนนที่อยู่บนภูเขานี้เลยนะครับถนนอะไรก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่าในชีวิตจริงมีถนนเส้นนี้ด้วยหรือเปล่าเหมือนครั้งนี้จะ overshoot เล็กน้อย โอเค spoiler reverse green decel ครับ โอเคสำหรับ สามสิบ กิโลเมตรก็ยังรอดอยู่นะครับ เดี๋ยวคราวนี้แหละครับ ต่อไปนี้ละจะเป็นของจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกับทัศนวิสัย สิบ กิโลเมตรดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เราลดทัศนวิสัยมาอยู่ที่ สิบ กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น วี เอฟ อาร์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แดนปูครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ปรับทัศนวิสัยเป็น สิบ กิโลเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วดูสภาพ มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ โอเค อย่างน้อยผมเห็นภูเขาตรงข้างๆนี้นะครับ แต่พูดตรงๆว่ามันมองอะไรไม่เห็นแบบไม่เห็นจริงๆนะครับทุกคน คือแบบโอ้โหคือนี้ผมไม่รู้นะว่าแบบของจริงมันเป็นอย่างนี้เปล่าทัศนวิสัย สิบ กิโลอ่ะ คือแบบอารมณ์เหมือนผมกำลังดู พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่เลยแหมสิบ กิโลเมตรยังขนาดนี้นะ ผมว่า ห้า กิโลเมตรนี่น่าจะไม่หวัง แล้วก็ข้อยากอีกอย่างหนึ่งเลยคือ มันไม่มีไฟรันเวย์เว้ยทุกคน เออแบบแบบ runway light approach light center light ไม่มีเลยครับ เราต้องมองหาด้วยตาตัวเอง อาจจะเป็นตรงนั้นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะอยู่ในแถวๆนี้แหละ ตอนนี้มันน่าจะอยู่ประมาณเนี่ยที่ผมหันไปเนี่ยเผลอๆไอ้กระจกตรงนี้ของฝั่งกัปตันอาจจะบังอยู่ก็ได้นะครับ เราสามารถซูมไปดูได้อาจจะเป็นตึกตรงนั้นหรือเปล่า แต่ไม่แน่ใจนะครับ มีถนนตรงนี้ด้วย อาจจะต้องจำเนาะ อาจจะต้องจำว่าสนามบินมันตั้งอยู่ตรงไหนเนาะ อาจจะจำเป็นแลนด์มาร์กอะเหมือนตอนเราบิน วี เอฟ อาร์ นะครับ ว่าต้องข้ามภูเขาลูกไหน ถึงจะเจอสนามบินนะครับ เหมือนจะมีแม่น้ำอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ นั่นไงเจอแล้วใช่ปะไม่ใช่อันนั้นแม่น้ำนะครับ โอเค มันมีแม่น้ำตรงนี้เนาะ อันนี้อันนี้คือแบบผมว่าผมต้องจำละเผื่อแบบมันอาจจะช่วยเราในการหาสนามบินได้นะครับ มันมีแม่น้ำตัดตรงนี้แล้วก็ผมจำได้ว่าเมื่อกี้ตอนเราเลี้ยวอ่ะสองครั้งนี้แล้วมันจะมีภูเขาอยู่เนาะ มันจะมีภูเขาก่อนถึงสนามบิน น่าจะเป็นร่องเขานี้นะครับ เฮ้ยผมหาไม่เจอจริงนะเนี่ย อันนี้อันนี้จริงจัง คือจริงๆท่านผู้ชมหลายคนอาจจะเจอแล้วก็ได้แต่ผมไม่เจอจริงๆนะ เออทำไปเล่นไป นั่นนั่นนั่นเจอแล้ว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 นู่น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 อ่าโอเค มันจะอยู่ตรงร่องเขานี่เนาะเนี่ยร่องเขาอันเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนั่นนะเห็นแล้วเออใช่นะครับ แล้วก็มันก็จะมีแม่น้ำคือมันจะมีแบบตรงนี้เป็นลานโล่งเลยนะครับ โอเคถ้าเห็นก็ปลด autopilot ครับ Cabin crew prepare for landing ตานี้มาสูงไป ตานี้มาสูงไป โอ้โห vertical speed สองพัน เลย ไม่ stabilize อย่างมากๆนะครับ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ได้แย่มาก มา stabilize ที่ ห้าร้อย ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเห็นสนามแล้วเอแต่รอบนี้ตั้งตรงอยู่นะครับ รอบนี้มาตรงเนาะ โอเค spoiler reverse green decel park brake on สำหรับ สิบ กิโลเมตรเรายังรอดอยู่นะครับ หมายความว่าผมต้องปรับเป็น เก้า กิโลแล้วนะครับ ทัศนวิสัยมันเริ่มจะลดลงเรื่อยๆแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่แดนปูเหมือนเดิมครับ โอเค กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ อันนี้อยู่ที่ทัศนวิสัย เก้า กิโลเมตรแล้วเนาะ อันนี้ผมก็ได้บทเรียนมานะ ผมเลยรีบเปิด flap หนึ่งก่อนถึงดันปูเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้อง descend เนาะ โอเค มันจะได้เครื่องบินมันจะได้มี drag เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูกันว่า เก้า กิโลเมตรเป็นยังไง จริงๆ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างจาก สิบ กิโลเมตรเป็นนัยสำคัญมากเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ สิบ กิโลเมตรเราก็ยังมองเห็นภูเขาลูกนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น เก้า กิโลเมตรนี้ก็น่าจะสบายๆเนี่ย ผมมองเห็นไอ้ภูเขาที่อยู่ด้านหน้านี้ด้วย ตอนนี้เราก็อยู่จุดเวสันแล้วนะครับ gear down flap three ตอนนี้นะครับเราเห็นภูเขาแล้วนะ ภูเขาตรงนี้น่าจะยังไม่ใช่เนาะ อาจจะเป็นสันเขาสองอันนั้นหรือเปล่า ผมว่าตรงนั้นแน่เลยทุกคน คิดเหมือนผมไหมผมว่าแถวๆนั้นนะผม set runway track ผิดมาตลอดเลยครับ จริงๆ runway track มันคือ หนึ่งศูนย์แปดเอเราต้องรีบหาแล้ว เราต้องรีบหาแล้ว เอ๊ะตรงนั้นหรือเปล่า แต่ว่ามันยังไม่โล่งนะครับ อาจจะเป็นตรงนั้นเออผมว่าตรงนั้นแน่เลย มันน่าจะอยู่ตรงแถวๆนี้เนาะแล้วก็มีแม่น้ำตัดผ่านเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยใช่เลยเนี่ยเนี่ยตรงแนวร่องเขานะครับ ตรงไปก็น่าจะใช่เลยนะครับ งั้นขอลงไปสอดส่องหน่อยนะครับอ่าใช่ แล้วเราต้องบินผ่านเขาลูกไหนอ่ะอ๋อเราต้องบินผ่านเขาลูกนี้นะครับ เราเห็นรันเวย์อยู่ตรงนั้นแล้วครับ ตอนนี้เราเข้ามาเป็นแบบประมาณ สามสิบ องศาจากแนวรันเวย์นะครับ เราเริ่มคุ้นแล้ว เราเริ่มคุ้นกับสนามบินแล้วนะครับเพิ่งสังเกตว่ามี PAPI light ด้วยนะครับ รอบนี้มาสวยนะครับ รอบนี้ approach สวยมากนะครับ นี่ spoiler reverse green park brake on ทัศนวิสัย เก้า กิโลยังรอดอยู่นะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าปรับเป็น แปด มันก็อาจจะต่างจากเดิมไม่มาก เพราะฉะนั้นผมขอเลยแล้วกันนะครับ เพื่อให้ไปอย่างรวดเร็ว ผมขอปรับเป็น เจ็ด เลยแล้วกันนะครับ ผมขอลด สอง กิโลเมตรแล้วเนาะ เพราะว่าเรารอดมานานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เจ็ด กิโลเมตรก็เริ่มหวั่นๆแล้วนะครับ เพราะว่ามันกลายเป็น เอ็ม วี เอฟ อาร์ แล้วนะครับ โอเค ปรับเป็น เจ็ด กิโลเมตรแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แดนปูเหมือนเดิมครับ ไปกันครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แดนปูด้วยทัศนวิสัย เจ็ด กิโลเมตรนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า เจ็ด กิโลเมตรก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ปั๊บผมก็ยังเห็นภูเขาลูกนี้อยู่เลย ไม่แน่ว่า เจ็ด กิโลเมตรก็อาจจะให้ความต่างไม่มาก แต่ว่าเราก็อย่าประมาทนะครับเฮ้ยแต่ว่ามันก็เหมือนจะยากขึ้นนิดหนึ่งนะ เพราะว่าเหมือนตอนนี้ผมจะไม่เห็นภูเขาด้านหน้าแล้วนะ เมื่อกี้ เก้า กิโลมันยังเห็นอยู่เนาะ รอบนี้เดี๋ยวอาจจะต้องไปถึงกับหน้าเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะมีข้อมูลพอเยอะละ อันนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่ เราก็ยังเห็นในส่วนของถนนเหมือนเดิมเนาะเนี่ยไอ้ถนนเส้นนี้ก็ยังเห็นอยู่นะครับ บางที เจ็ด กิโลเมตรก็อาจจะง่ายอยู่นะครับเอตอนนี้ก็ over กลับหน้าแล้วนะครับ เรายังไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ แม่น้ำที่เรามองหาประจำก็เรียกได้ว่าหาไม่เจอแล้วนะครับ เอ้ยยังมีอยู่นี่ ผมยังเห็นลางๆอยู่นะครับ ทุกคนมันยังมีมันยังเห็นแบบลางๆอยู่อะคือผมไม่แน่ใจนะว่าใน YouTube อะจะเห็นปะแต่ว่าในจอผมอะเห็นแล้วนะครับ ว่ามันมีแม่น้ำอยู่ตรงนี้เนาะ อย่างที่ผมบอกไปเนาะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวพอผ่านเดี๋ยวกลับหน้าเนี่ยนั่นน่าจะเป็นภูเขาลูกแถวๆนี้แหละครับนะ เราจะเจอภูเขา อ่า แล้วก็หันไปให้มันตรงกับแนวแม่น้ำหรืออะไรสักอย่าง ผมว่าอันนั้นแน่เลยทุกคนเนี่ยนะไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะใช่ เนี่ยมันอยู่ตรงร่องเขานี่เว้ยทุกคนเนี่ย มันอยู่ตรงร่องเขาเนี่ย นี่นี่นี่แล้วเราเห็นในตรงแนวแม่น้ำแล้วนะครับ ผมว่าอันนี้ต้องเลี้ยวแล้วนะครับปึ๊บ นี่เจอแล้วนะครับ อยู่นู่น โอ้โห มาสูงจัด นั่นน่ะทุกคนเห็นสนามบินยังคือตอนนี้ผมมาสูงมากนะครับ อันนี้ปิดไปเลยครับนะ ไม่ได้ใช้ละ ความยากนี่ค่อนข้างแกว่งเลยนะ จาก เก้า มา เจ็ด เนี่ยทำเป็นเล่นไปเฮ้ยไม่ stabilize ช่างมันละ เอาให้ land ได้ก็พอ เฮ้ยปิด auto thrust อืด rudder ซ้ายหน่อย เฮ้ยอย่าอย่า float นานใจคอไม่ดี โอเคเฮ้ยจังหวะนี้ผมไม่สน butter ละ ขอเบรกก่อน เฮ้ยแต่น่าจะทันอยู่นะครับ โอเค คือเมื่อกี้มันไม่ stabilize เนาะแต่ว่าเป้าหมายของเราในคลิปนี้ไม่ได้การไม่ไม่ใช่การทำ stabilize approach เนาะคือถ้ามัน stabilize ก็ดี แต่ว่าเป้าหมายของคลิปนี้จริงๆ คือทำให้ลงจอดได้นะครับ stabilize อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องรองลงมา แต่ถ้าทำได้ก็จะดี เพราะฉะนั้นเราต้องจัดไปที่ ห้า กิโลเมตรนะครับผมแอบผมบอกเลยว่า ห้า กิโลเมตร น่าจะของจริงแน่นอนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่แดนปูอีกแล้วนะครับ ที่ทัศนวิสัย ห้า กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ด้านซ้ายนะครับ ยังเห็นภูเขาอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับตอนเมื่อที่มันยังเป็น เจ็ด หรือ เก้า กิโลเมตร ถือว่าค่อนข้างจางลงไปเยอะแล้วนะครับ แทบจะมองไม่เห็นแล้วเนี่ยโหรอบนี้นี่คือแบบมองไม่เห็นจริง ผมว่าอาจจะจบที่ ห้า กิโลเมตร หรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูกัน
A few moments later.
แล้วก็ล่องลอยอยู่บนอากาศมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ นี่เราเปิด flap full ตั้งแต่วีแกนนะครับ ไม่ใช่ใช่วีแกนปะเวสันนะครับ ขออภัย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นแม่น้ำเลยนะครับเอ้ยอาจจะเป็นอันนั้นเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าตรงนั้นเป็นแม่น้ำหรือเปล่า ผมจำได้ว่าข้างล่างมันเป็นภูเขาเนาะเอ้ยนี่ป่านี้ป่าแม่น้ำเฮ้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่แม่น้ำแล้วอันนี้มันคืออะไรอ่ะ มันยังเป็นถนนอยู่นะครับแม่แม่น้ำแม่น้ำน่าจะอยู่ตรงนู้นเลย คือตอนนี้แม่น้ำผมก็เอ้ยเห็นอยู่นั่นไงใช่ปะ ไม่แน่ใจนะครับเราเห็นภูเขาอันนี้แล้วเนาะเราอาจจะใช้ภูเขาอันนี้เป็นตัวช่วยได้นะครับอ่ะเราเห็นแม่น้ำแล้วแม่น้ำอยู่นู่น มันจะไม่ลงไปชนภูเขาใช่ไหมว่าตอนนี้เราลงมาต่ำกว่า minimum descent altitude แล้วเนาะค่อนข้างน่ากลัวเอผมว่าต้องผ่านภูเขาลูกนี้ว่ะตามถนนเส้นนี้ไปน่าจะน่าจะได้ปะอ่ะเดี๋ยวลองตามไปดูนะครับเพราะว่าสนามบินอยู่หลังเขานี่แหละนะครับนี่ไงนี่ไงเราเจอไอ้บึงน้ำตรงนี้แล้วไอ้บึงน้ำที่มันเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยครับท่านผู้ชม รอบนี้หาไม่เจอเว้ยเฮ้ยมันจะจบเลยปะเนี่ยผมว่าหลังเขานี้แน่เลยเฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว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 นะครับโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับโอเค runway in sight เหมือนจะสูงไปนิดหนึ่งนะครับโอเคประมาณนี้แหละกำลังพอดีนะครับ โอเค butter ไอ้รอบนี้สวยสปอยเลอร์สำหรับ ห้า กิโลเมตรก็ถือว่ารอดตัวไปนะครับนั่นหมายความว่าผมก็ต้องปรับให้มันลดลงไปอีกเดี๋ยวรอบนี้ขอจุๆเลยนะครับ สาม กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าผมจะสามารถหาสนามบินเจอไหมในทัศนวิสัย สาม กิโลเมตรนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในทัศนวิสัย สาม กิโลเมตรแล้วนะครับ ตอนนี้คือมองไม่เห็นอะไรแล้วนะภูเขาตรงนี้ก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอบนี้เหมือนจะมาตามโปรไฟล์สวยๆเลยนะครับ ไม่มีท่าทีว่าจะเห็นอะไรเลยนะครับ คือตอนนี้สิ่งที่เห็นได้อย่างเดียวคือภูเขานะครับ คือแค่นั้นเลย ถนนคือไม่เห็นแล้วนะครับ เห็นแค่ภูเขาที่มันพูนขึ้นมาเนี่ย ผมบอกเลยว่าหินแน่นอนนะครับ เฮ้ย เราเห็นภูเขาตรงนี้แล้วนะครับ ไอ้ภูเขาที่แบบภูเขาที่เราต้องเลาะไปตามมันนะเหมือนตรงนี้จะมีภูเขาอยู่เล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เราอย่าให้ชนภูเขาก็พอนะครับ น่าจะไม่ใช่ร่องเขานี้นะ น่าจะอีกร่องเขาหนึ่งแหละ เพราะว่าเรายังไม่เห็นแม่น้ำเลยนะครับ มันจะมีบึงน้ำมาบึงน้ำ เรายังไม่เห็นบึงน้ำนะครับ หรือว่าหรือว่าจริงๆเราเลยบึงน้ำไปแล้ววะทุกคน เฮ้ยแบบนี้งานเข้าแน่ๆแบบนี้งานเข้าแน่นอน เฮ้ยยังนะครับ ผมจำได้ว่าตรงนี้แหละคือบึงน้ำนะครับ ผมว่าร่องเขานี้ไปเลี้ยวเลยนะครับ ไม่ต้องรีรอไม่ต้องรอช้าครับเลี้ยวเลยครับร่องเขานี้แน่นอนชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ามันต้องมันต้องสักร่องหนึ่งแหละน่าไม่ร่องนี้ก็ร่องนี้อ่ะตอนนี้สนามบินเราเหลืออีกสองไมล์นะครับ เรายังมีเวลาให้ค้นหาสนามบินอีกสองไมล์หาสนามครับผมนะมันต้องอยู่แถวนี้แหละมาต่ำไปนะครับอันนี้เฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว <laughs> เจอแล้วนะครับนี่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 อยู่นี่อยู่นี่โอ้บินอย่างต่ำเลยถึงจะเจอนะครับเฮ้ยสามกิโลเมตรยังรอดว่ะทุกคนแต่ว่ามาเอียงนะครับมาเอียงมาเอียงไปครับนะ โอเคสปอยเลอร์โอ้โห หืดขึ้นคอนะครับแต่ว่าของจริงทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับของจริงนี่คือแบบไม่ควรลงแต่ในเมื่อสามกิโลเมตรผมยังรอดอยู่นั้นก็แปลว่า
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่ทัศนวิสัย หนึ่ง กิโลเมตร ผมว่าไม่ต้องคาดหวังอะไรกับการมองเห็นข้างนอกหรอกครับทุกคน คือทัศนวิสัย หนึ่ง กิโลเมตรเนี่ยในชีวิตจริงมันก็มองยาก คือเอาจริงแค่ตอน พี เอ็ม สองจุดห้า ครับทุกคน ทัศนวิสัยประมาณแค่ สาม กิโลเมตรก็ได้บางมีบางวัน สาม กิโลเมตรมันยังมองยากเลยครับ อันนี้คือ หนึ่ง กิโลเมตรก็เรียกได้ว่าไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับมัน คือตอนนี้คือผมไม่หวังอะไรแบบไม่หวังจริงๆนะ ตอนนี้คือแบบ zero information นะครับ ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ จริงๆเราสามารถใช้ terrain radar ได้นะ เอาจริงๆเหมือนจะช่วยอยู่นะ terrain radar แต่ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้รอบๆที่มันสแกนเนี่ยมันมีภูเขาหรือมันแบบมีจริงหรือเปล่าหรือไม่มี แต่ว่ามันก็ใช้เป็น reference ได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยตรงกลางเนี่ยเห็นปะมันไม่มีภูเขาเลยนะครับ ตรงเส้น approach ที่มันพามาเนี่ยเนาะมันลัดตามร่องเขาเนาะขนาดไอ้ภูเขาพูนๆนะครับภูเขาพูนๆที่จะเห็นแถวๆเนี้ยผมยังไม่เห็นเลยอะทุกคนดูดิโอ้ยยากจัดบอกเลยว่ายากยากมากคืออันนี้น่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ผมผมพูดตรงๆจากใจเลยน่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ terrain radar ไม่ได้ช่วยอะไรครับ ปิดไปดีกว่าเนาะเอาละทุกคนแล้วผมจะทำยังไงดีคือมันยังมองเห็นอยู่นะเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะแต่ว่าแบบขับแล้วแบบให้ผมซูมไปอย่างนี้ตลอดทางมันก็ใช่เรื่องโอเคครับเราใช้ instrument ในการช่วยนะครับเราจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อไปหารันเวย์ให้ได้นะครับแปลกๆทำไมมันลดลงเรื่อยๆใจคอไม่ดีเดี๋ยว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 น่ากลัวอันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัวจริงแป๊บนึงโอ้เฮ้ยยังมองเห็นอันนี้อยู่แป๊บนึงน่าจะอยู่ด้านซ้ายป่ะ อันนี้น่าจะเป็นร่องเขานะครับเฮ้ยนั่นป่ะนั่นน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 ่ะ โอ้ my god อะไรกันครับเนี่ยแต่จะ land ได้ไหมดูก่อนโอ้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 อาการลนนี่คืออะไรกัน อยู่ดีๆก็ได้ทำ short approach นะครับ ปุ๊บ เฮ้ยจะตกรันเวย์เอ้ยเฮ้ยไม่ตกไม่ตก ไม่ตก สปอยเลอร์ reverse green หนึ่งกิโลเมตรยังรอดนะครับแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะถ้าตามแบบตาม practical เลยนะผมให้อยู่สักประมาณประมาณเจ็ดกิโลขึ้นไปถึงจะรอดนะครับหลังจากนี้คือมันแบบมันค่อนข้างอันตรายแล้วนะครับถ้าแบบทางปฏิบัติจริงๆอ่ะผมว่าต้องเจ็ดกิโลเมตรขึ้นไปว่าสนามบินเนี้ยผมอยากรู้ว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนคือตอนนี้แบบมันเหลือ หนึ่งพัน เมตรแล้วนะครับมันกลายเป็น runway visual range ไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ visibility แล้วมันยังได้ปะเนี่ยโอ้ยมันยังมันยังได้อยู่นะครับห้าร้อยเมตรนะครับเดี๋ยวผมลองห้าร้อยเมตรให้ดูอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าผมการันตีว่ายังไงก็ไม่น่าได้เพราะว่าหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยขนาดนั้นห้าร้อยเมตรนี่คือแบบไม่น่ารอดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันห้าร้อยเมตรเนาะแล้วเดี๋ยวน่าจะจบคลิปที่ห้าร้อยเมตรแหละนะครับเดี๋ยวมันจะยืดยาวเกินเนาะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ทัศนวิสัย ห้าร้อย เมตรนะครับ ไม่คาดหวังอะไรกับการมองเห็นข้างนอกอยู่แล้วนะครับ โอเค แล้วก็จากบทเรียนครั้งที่แล้วเนาะ ผมได้เปิดหน้าจอ เอ็น ดี กับ พี เอฟ ดี ขึ้นมาวางไว้คู่กันเลยนะครับ เผื่อแบบผมอยากจะชะโงกหน้าไปดูอย่างนี้เหมือนตอน หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ จะได้ไม่ต้องมาโลกตอนหน้า final เนาะ โอเค เดี๋ยวอยู่มุมมองนี้เลยครับนะ แล้วมีหน้าจอ เอ็น ดี กับ พี เอฟ ดี อยู่ข้างกัน แต่จริงผมต้องสลับฝั่งกันปะ เอ็น ดี ต้องอยู่ฝั่งนี้ พี เอฟ ดี ต้องอยู่ฝั่งนี้ อ่า เดี๋ยวปิด Flight Director ไปเลยนะผม มันจะได้ไม่ทำให้เรางงเนาะ คือมองไม่เห็นอะไรจริงๆนะเนี่ย ทุกคนดูดิ คือตอนนี้ผมใช้แบบมองหน้าจอ เอ็น ดี เป็นหลักนะครับ กับหน้าจอ พี เอฟ ดี เนาะ เอาไว้ดูพวก rate เครื่องแค่นี้เลยนะครับ ที่เหลือคือแบบแทบไม่ได้ช่วยอะไรแล้วนะครับ เฮ้ย เหมือนจะ overshoot นิดนึงนะครับ ทำให้ตรง ทำให้ตรง โอเค เดี๋ยวทำให้เครื่องมันตั้งตรงกับรันเวย์ในหน้าจอกัน จะได้ reference ได้ว่ารันเวย์น่าจะอยู่แถวนี้ สนามบินเหลืออีกหนึ่งไมล์เนี่ยอยู่ไหนวะ โอ้โห เพิ่งเห็นถนน เพิ่งเห็นพื้นตอนนี้ เห็นไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร เฮ้ย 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 ทุกคน เฮ้ย มันพามาได้จริงว่ะ แต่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 มันจะหลุดรันเวย์แล้วแป๊บนึงอุ้ย นี่เหยียบ rudder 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 เฮ้ย butter ด้วย โอ้ butter ด้วย เป็นไปได้ <laughs> มันพามาได้จริงว่ะทุกคน แต่ว่าแต่ว่าอย่าหาทำนะครับ แม่งยากจริงโอ้โห บอกเลยดวงล้วนๆ ดวงกับ timing ล้วนๆนะครับ อันนี้ฝีมือไม่เกี่ยวแล้ว โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะ ก็ลองหาคอนเทนต์อะไรแปลกๆใหม่ๆ ลองทำดูนั่นแหละนะครับ แล้วก็ดูเลยครับ ทัศนวิสัย ห้าร้อย เมตรนะครับ คือแม่งแบบแม่งไอ้นี่มากขนาดตึกข้างหลังอะตึก terminal ข้างหลังแทบจะยังมองไม่เห็นเลย ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แนว Flight Simulator นะครับ ก็สามารถกดติดตามได้นะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอ หรือว่า live stream ใหม่จากทางช่องของผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากที่สละเวลามาดูchallenge สนุกๆแบบนี้นะ ถ้าเกิดอยากให้มีอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม แล้วก็ใครมีไอเดียอะไรแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ